ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment เสนอ
Voodoo lady, shaking that stick and driving me crazy. Your eyes look red and hazy. Doing that stuff that you do. Messing me up with your voodoo. You drive me crazy with that boogie, oogie, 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 oogie.
เด็กๆทักทายคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะพบกับน้ำผึ้งแล้วก็น้องๆทั้ง3คนนะคะ นี่ก็คือน้องภูมิ น้องเบนน้องพีชในรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมคงจำน้องๆทั้ง3คนได้นะคะ เคยไปเที่ยวกับน้ำผึ้งที่กุยบุรี และวันนี้นะคะ เราทั้ง4คนอยู่กันที่ไหนเด็กๆที่ชะอำถูกต้องค่ะ และเรามีกิจกรรมที่จะทำร่วมกันด้วยล่ะค่ะ แต่ยังไม่บอกว่าเราจะทำกิจกรรมอะไร ให้คุณผู้ชมตามเรากันมาเลยนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมยังหรือยังลูก
พร้อมแล้วค่ะ
จับมือ ลุยไป ว้าว
วันนี้นะคะน้ำผึ้งพาน้องภูมิน้องพีชน้องเบนซ์สามสหายน้อย มาเที่ยวกันอีกครั้งค่ะ และที่แรกที่เรามาเที่ยวกันนะคะ ก็คือหมู่บ้านช้างหัวหิน ซึ่งพอมาถึงเจ้าเพื่อนงวงยาวทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ก็ออกมาต้อนรับน้ำผึ้งและเด็กๆทันทีเลยล่ะค่ะ ดูสิคะน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยค่ะ
ครับผม
มาคุยกับคุณลุงนะคะ
ครับผมครับผม
คุณลุงประกอบเนี่ยนะคะ จะรู้ที่นี่เป็นอย่างดี เพราะว่าคุณลุงประกอบเนี่ย ดูแลที่นี่นะคะ
ครับ
แล้วก็อยากจะถามอะไรคุณลุงประกอบไหมว่า ที่นี่มีอะไรบ้างถามเลย
ที่นี่มีช้างกี่ตัวครับ
ทั้งหมดมี13 14เชือกครับผม ช้างเขาเรียกเป็นเชือกนะครับผม13เชือกตัวโตตัวเล็กหนึ่งเชือกก็เป็น
13 14 เชือก
หนึ่งเชือกก็เป็นตัวเล็ก13เชือกก็ตัวใหญ่ครับผม
และที่นี่มีกิจกรรมอะไรให้กับนักท่องเที่ยวบ้างคะ
ครับผมที่นี่พอนักท่องเที่ยวเข้ามาชมที่หมู่บ้านช้างเราก็มีบริการนั่งช้างนะครับ
ค่ะ
นั่งช้างก็ไปชมธรรมชาติของป่าเขาลำเนาไพรที่นี่แล้วก็มีขึ้นเขา เดินในน้ำไปชมหมู่บ้านควานช้างซึ่งเราสร้างเป็นระเบียบเรียบร้อยให้ฝรั่งได้ชมด้วยก็อยู่กับธรรมชาติของควานช้างจริงๆเขาเรียกชาวช้างที่นี่เขาเรียกชาวกวยอาเจียงฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับอาเจียงคือช้างชาวกวยก็คือชาวช้างนี่เองครับผม
ค่ะ
ครับ
สงสัยคงจะตื่นเต้นแน่ๆเลยใช่ไหมเคยนั่งช้างไหมคะ
เคยค่ะ
เคยน้องภูมิยังเหรอคะ โอเคเลย
โอเคครับพร้อมแล้ว
เป็นประสบการณ์ปะ
เชิญนะครับ เป็นไงครับสนุกไหมครับ
เด็กๆสนุกกันมากเลยค่ะ
เออ <laughs> ดีครับ เดี๋ยวลงมาเสร็จ หายเหนื่อยคอแห้งเดี๋ยวเราไปดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนๆหวานๆรวมด้วยสับปะรดของประจวบคีรีขันธ์ซึ่งหวานอร่อยมากเชิญทางนี้เลยครับ
ค่ะ โอ้
โอเค
เด็กๆคะตอนนี้เราก็ได้เวลานะคะที่จะไปที่อื่นกันต่อแล้วนะคะ ที่น้ำผึ้งมีโปรแกรมให้เด็กๆเนี่ยได้ไปผ่อนคลายเมื่อกี้นี้นั่งช้างเมื่อยไหม อ๋อ เนาะตอนนี้ก็เลยว่า เราจะไปทำมัสซาจกันหน่อย
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ใครมาหัวหินนะคะ อยากแวะพักดื่มชากาแฟ หรือทานอาหาร ที่นี่เขามีบริการทั้งอาหารไทย และอาหารฝรั่งสไตล์อิตาเลียน ที่สำคัญ ถ้าเป็นคนรักม้าชื่นชอบม้าด้วยแล้ว น้ำผึ้งขอแนะนำร้านนี้เลยล่ะค่ะโพนี่คาเฟ่ค่ะ ร้านน่ารักน่ารักที่ถูกตกแต่งไปด้วยของเก๋ๆเกี่ยวกับม้าค่ะ ทั้งน่านั่งน่าถ่ายรูปไปทุกมุมเลยนะคะ ร้านนี้เขาตั้งอยู่บนถนนเพชรเกษม เลยสนามบินหัวหินมาไม่ไกลค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้น้ำผึ้งและเด็กๆ ขอลองลิ้มรสชาติเมนูเด็ดของทางร้านก่อนนะคะ
โอ้เนี้ยน่ารักจังเลยซื้อที่เนี่ยเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ยมีของให้ขายแบบนี้ด้วยเหรอ
นี่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวได้ไปซื้อแล้วพี่หายไปไหนอะฮะ
อยู่ข้างบนค่ะ
อยู่ข้างบนแล้วหนูไปซื้อนี่ตรงไหน
ข้างบนค่ะ
ข้างบนด้วยเหรอ อุ๊ยน่าสนใจจังเลยค่ะข้างบนต้องมีอะไรพิเศษพิเศษและน่าสนใจแน่ๆเลยถ้างั้นเราขึ้นไปดูกันเลยค่ะไปลูก นะไป
ตอนนี้นะคะน้ำผึ้งขึ้นมาชมมินิพิพิธภัณฑ์ซึ่งอยู่บนชั้น2ของร้านโพนี่คาเฟ่ค่ะมาถึงก็เห็นเด็กๆกำลังสนุกสนานกันอยู่เลยค่ะ บริเวณชั้น2ของร้านโพนี่คาเฟ่ได้ถูกจัดให้เป็นมินิพิพิธภัณฑ์นาฬิกาขนาดย่อมที่ถูกออกแบบและได้รับการตกแต่งจัดวางสิ่งของต่างๆไว้อย่างน่าสนใจทีเดียวค่ะซึ่งทั้งนาฬิกาและของสะสมทั้งหมดนี้มีความเป็นมายังไงน้ำพึ่งว่ามาฟังคุณโอ๊คซึ่งเป็นนักสะสมและเจ้าของมินิพิพิธภัณฑ์โพนี่เล่าให้เราฟังกันดีกว่าค่ะ
ทำไมถึงได้คิดทำ เรียกว่า เป็นโซนพิเศษแล้วก็เหมือนกับว่าพอแขกที่ทานอาหาร
ทานเสร็จใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วก็ได้ขึ้นมา
ก็มาดูเป็นการผ่อนคลายนะฮะหนึ่งเป็นการผ่อนคลายและเป็นการรีแลกซ์เป็นสิ่งที่เราสะสมมาทั้ง กับผมกับภรรยาเนี่ยก็สะสมกันมาก็ของที่เราสะสมมาก็คลิกไปต่างประเทศมาไปอะไรมาก็ตั้งแต่เล็กๆก็มาดูมันเป็น museum เล็กๆกันอะไรก็แบ่งกันไปนะครับ
อื มค่ะอันนี้ก็คือ เป็นของส่วนตัวทั้งหมดนะคะ
ของ ครับ ครับของ ทั้งหมดครับ
จะจัดร้านได้น่ารักมากเลยนะคะเพิ่งดูแล้วเนี่ยเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยดูน่ารักอย่างเก้าอี้ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมอย่าพูดไปเลยเนี่ยบอกน่ารักมากเป็นเก้าอี้ด้วยนะนี่ดูสิคะแล้วเป็นหัวม้าคือถึงได้บอกเลยบอกว่า เหมาะกับคนที่แบบว่ารักม้ามาจริงๆเลยแหละเนาะวันนี้เนี่ย ท่านยายจะมาเจอเราด้วยเดี๋ยวเราต้องไปเจอท่านยายก่อน นะ คะแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปหาท่านยายละเราลา คุณลุงก่อน นะคะขอบคุณคุณลุงก่อนค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เด็กๆตอนนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่เราทานอาหารอร่อยๆกันมาแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็เราก็จะมาผ่อนคลายเพราะเนื่องจากว่าเมื่อเช้านี้เนี่ยเรานั่งหลังช้างใช่ไหมมันรู้สึกเมื่อยไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะ แต่ว่า เราไม่ได้แบบนวดทั้งตัวนะคะเอาเป็นว่า พี่น้ำผึ้งเราให้มาผ่อนคลายเอาแค่ตรงช่วงขาดีไหมเอาช่วงขาเนาะ ไปที่นี่เลยไปพบกับทางพี่ติตีก่อนไป นะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ติตีสวยเลยนะเนาะ พี่ติตีคะวันนี้เนี่ยนะคะพาเด็กๆมาผ่อนคลายนะคะในเรื่องของการใช้การนวด เด็กๆเคยนวดขานวด
เคยนวดไหมคะ ไม่เคยครับ
เท้าไหมคะ
ไม่เคย
นะคะ
วันนี้ลองดูนะคะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าได้ข่าวว่าไปนั่งช้างกันมา <laughs>
ค่ะนะคะก็เดี๋ยวนี้ว่าอยากจะสอบถามนิดนึงนะคะว่าที่นี่เนี่ย เป็นการนวดแบบ ประเภทแบบไหน
คือของเราจะเน้นนวดแบบว่ารีแลกซ์นะคะ นวดผ่อนคลายนะคะ
ค่ะ
ตัวทรีทเมนต์เราก็จะมีนวดเท้านะคะ แล้วก็นวดไทย แล้วก็นวดอโรมานะคะ แล้วก็จะเป็นทำทรีทเมนต์หน้า สครับซาวน่าค่ะ
อื
ครบเลย
มค่ะ โอ้แต่เสียดายตรงที่ว่าวันนี้เนี่ยมีเวลาน้อยแต่แรกๆนี่น้ำพึ่งตั้งใจว่าอยากจะสปาแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยนะคะนวดเท้าแต่เผอิญว่ารับประทานอาหารมาแล้วก็เลยแบบ
ค่ะ
คิดว่าถ้าเผื่อจะให้เหมาะเนี่ยคงจะเป็นนวดเท้ากับนวดขามากกว่านะคะแล้วก็มีนัดกับธนาอ่อยด้วย
อ่า ได้ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
นะคะ เอาเป็นว่าถ้างั้นเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะกับน้ำพึ่งไปนวดที่เท้าเลยดีกว่านะคะ
นวดเท้านะคะ ได้ค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ที่คาสบลังกามาสซาจแอนด์สปาหัวหินแห่งนี้นะคะ นอกจากจะให้บริการด้านสปาและการนวดเพื่อสุขภาพแล้ว สิ่งที่สร้างความสนใจให้กับผู้เข้ามาใช้บริการ เห็นจะเป็นบรรยากาศที่สงบร่มรื่นและงดงามของเรือนไม้หลังเก่า อายุราว 100 ปี หลังสีขาวหลังนี้ล่ะค่ะ ซึ่งอดีตนะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศที่งดงาม ริมหาดหัวหินของเชื้อพระวงศ์ที่ยังคงได้รับการดูแลรักษาและคงสภาพเดิมของสถาปัตยกรรมไว้ให้ลูกหลานได้ชื่นชมอยู่เช่นเดิมค่ะ
โอ้โห วันนี้เรียกว่าเราแบบ ทั้งสนุกเนาะแล้วก็อิ่มแล้วก็ผ่อนคลายแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีนัดกับท่านยายมารอเราที่ร้านอาหารลาแม เนาะบรรยากาศดีนะคะหนาวใช่ไหม
คะ ใช่ค่ะ
เนาะ ปีนี้หนาวหนาวนาน ไปเราไปกราบท่านยายกันดีไหมพี่ภูมิมาแล้วนะพี่ภูมิมาแล้วเนี่ยพี่ภูมิไปซ้อนที่ไหนก็ไม่รู้
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
มีสองแบบนี้เหรอคะ
ค่ะมีสองแบบค่ะ
ค่ะน้ำพึ่งขออนุญาตดูอันนี้หน่อยนึงนะคะ อันนี้เป็นรูปอะไรคะเป็นรูป
นี่จะเป็นรูปวัว
เป็นน้องวัว
วัว
น้องวัว
ค่ะ
อันนี้เป็นรูปปลา
ปลาวาฬค่ะ
น่าจะเป็นปลาวาฬ น่ารักทั้งสองอย่างเลยอะค่ะ ใบเท่าไหร่นะคะ
ใบ250 บาทค่ะ
แต่พิเศษสำหรับคุณน้ำผึ้งนะคะกับรายการก็สามารถเลือกตัวไหนก็ได้ที่คุณน้ำผึ้งชอบนะคะก็คือทางเราขออนุญาตให้เป็นที่ระลึกสำหรับทางรายการแล้วก็คุณน้ำผึ้งเห็นว่าเดินทางทำรายการบ่อยด้วย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะเอามาทะเลถ้างั้นจะเอาปลาวาฬก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมเนาะ
เรา
ชอบปลาวาฬ
ได้ค่ะ
ค่ะตอนนี้ว่า น้ำผึ้งนะคะคุณผู้ชม มาอยู่ที่ตรงสปานะคะ ซึ่งเป็นสปาของโรงแรมแล้วก็ที่นี่เนี่ยนะคะเขามีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยค่ะ สปาที่นี่มีกี่อย่างที่ให้ เรียกว่าทางแขกเนี่ยได้เข้ามาเลือกใช้บริการค่ะ
รายการหรือว่าเมนู
ค่ะเมนูค่ะ
นะคะทรีทเมนต์
ของเราจะมีหลายแบบนะคะทรีทเมนต์เราจะมีตั้งแต่เป็นทรีทเมนต์ในการนวดตัวนะคะขัดผิวนะคะแล้วก็ทำหน้าเราก็จะมีนวดไทยนวดเท้าให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็น signature ของเราเลยที่นี่ก็จะเป็นการนวด hot stone massage นะคะซึ่งตัวนี้จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาที่ไหล่หลังแล้วก็สะบักเพราะความร้อนจาก hot stone ตัวนี้จะช่วยคลายกล้ามเนื้อได้ดีมากนะคะแล้วเราก็จะมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น bath jacuzzi ซึ่งตัวนี้จะเป็น color therapy นะคะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการบำบัดนะคะก็จะมีเป็นสีให้ท่านหลายๆสีให้เลือกนะคะแล้วแต่สีก็จะมีเป็นสีโทนร้อนโทนเย็นนะคะจะแบ่งเป็น2โทนนะคะ
มาพักผ่อนที่ Springfield at Sea Resort and Spa ชะอำครั้งนี้นะคะ น้ำผึ้งถือโอกาสมาใช้บริการสปากันที่ Life Spa at Sea กันสักหน่อยค่ะ ซึ่งคุณมอนเจ้าหน้าที่สปาได้นำชมและอธิบายถึงโปรแกรมต่างๆ ฟังดูแล้วน่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม โปรแกรม Light Therapy โปรแกรมพิเศษ ซึ่งเป็นโปรแกรมสปาชั้นนำระดับโลกที่ทาง Springfield นำให้บริการเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในเมืองไทยนะคะ ขั้นตอนของโปรแกรมนี้หลังจากนวดคลายจุดด้วย Hot Stone หรือหินร้อน และผลัดเซลล์ผิวด้วยวิตามินซึ่งเป็นสูตรเฉพาะเสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นขั้นตอนการลงแช่ในอ่างจากุซี่ Color Bath ที่ใช้แสงเฉดสีต่างๆ ช่วยบำบัดสุขภาพ และสร้างความผ่อนคลายได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ
ค่ะท่านนาคะน้ำผึ้งกับทางทีมงานก็ทราบว่าท่านนาช่วงนี้ก็ทรงงานเยอะแล้วก็ทรงเหนื่อยด้วยความรักแล้วก็ความห่วงใยท่านนานะ
ไม่พูดอะไร
คะ ก็เลยแบบว่า มอบ
ท้องกำลังเสียแล้วตอนนี้หม่ำไม่ได้แล้วเนี่ย
รังนก ค่ะ อุ้ย รังนกนี้ทรงเสวยได้เลยเสวยได้ค่ะ
เอาที่ขอบคุณ แต่ แม็กซีนะแล้วก็ทุกๆคนขอบคุณทุกๆคนด้วย
ทรงแข็งแรง
ที่ได้ให้การต้อนรับนะ
ให้ทรงแข็งแรงค่ะ
ขอให้ ยิ้มละไม
เที่ยวละไมค่ะขอให้เที่ยวละไมเปลี่ยนใหม่ขอให้เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์
เที่ยวละไมเที่ยวละไม เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์มีความสุขกันทุกๆคน
ค่ะ
นะ จงเจริญ
ค่ะค่ะว่าไทยค่ะ
น้าไม่ไหวแล้ววันนี้น่าโชว์
โอ้ยังต้องส่งพักผ่อนเยอะ
bye bye คณะลารายการ ของหนูทั้งหมดขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญแล้วเรามาเจอกันใหม่แล้วก็มาดิ้นกันโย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 ใหม่
ค่ะ ค่ะนะ
ตกลงไหม
ดีค่ะโอ
เราต้องกลับเพราะว่าเราเป็นห่วงบ้านเลย
้ย ค่ะ
ฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ขอขอบคุณ โรงแรมสปริงฟิลด์แอทซีรีสอร์ทแอนด์สปา ชะอำ โทร 0 3270 9300 0 3247 3333